ที่อาจารย์โบอยากให้ผมพูดก็คือในเรื่องของโซเชียลซึ่งทุกวันนี้ไม่ว่าแต่เด็กหรือผู้ใหญ่ก็แล้วตามเราก็จะติด ตำนานของตัวนี้เขาเรียกว่า dopamine loop ถ้าคุณไป search ในอินเทอร์เน็ตนะแล้วคุณพิมพ์คำว่าโดปามีนแล้วตามหลังด้วย as ที่แปลว่าโฆษณาน่ะตัวย่อนะ ADS ใช่ป่ะ ADS advertisement ใช่ป่ะ dopamine loop dopamine marketing มันมีอยู่จริงนะครับ3คำนี้ ไป search ได้ในอินเทอร์เน็ตเขามีแม้กระทั่งสอนเลยนะ คอร์สสำหรับ dopamine marketing ไปอ่านเนื้อหาคือการตลาดทำยังไงให้คนไอ้ลูกค้าเกิดภาวะโดปามีนจากการดูสินค้าที่มันคุณโพสต์ออกไป เพราะฉะนั้นโฆษณาที่เราเห็น แล้วเราชอบ แล้วเราไปซื้อส่วนหนึ่งเกิดจากการ induce โดปามีนผ่านสื่อโซเชียล นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้น อย่างสมัยก่อนเนี่ย โฆษณาโค้ก ที่เมืองนอกไม่แน่ใจว่ามันมีกฎหมายแล้วล่ะแต่ก็จะมีแอบทำเปล่าผมไม่รู้สมัยก่อนเนี่ยเขาจะมี frame rate ผมไม่แน่ใจจำค่า rate frame rate ไม่ได้ ในโฆษณาหนึ่งโฆษณาที่คุณดู มันจะมีแอบซ่อนรูปที่เป็นคนดื่มน้ำตลอดเวลา สมมุติว่า โฆษณานี้ยาว1 นาที คุณจะเห็นโฆษณาเนี่ยคุณจะไม่เห็นภาพซ่อนเพราะว่าเนื่องจากว่าตาเราอ่ะไม่สามารถมองได้ทันกับไอ้เฟรมเนี้ยแต่สมองเรารับรู้ได้มันจะเป็นรูปคนยกโค้กอ่ะดื่มโค้กกินอ่ะเห็นทุกช็อตเลย ตาไม่เห็นนะแต่สมองอ่ะ รับภาพตรงนั้นทำให้คุณอยากจะรีบหลังจากดูโฆษณาเสร็จรีบไปซื้อโค้กมากิน มันกระตุ้นโดปามีนให้มีความหวานอยากเฮ้ยกินโค้กแล้วไม่มีความสุขเว้ย แล้วก็ออกไปซื้อนี่คือสมัยก่อนเลยนะจนกระทั่งมีกฎหมายออกมาเลย มีกฎหมายออกมาเลยว่าห้ามทำโฆษณาแบบนี้เด็ดขาดซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าทุกวันนี้มันมีจริงจังแค่ไหนทุกวันนี้มันก็เหลือได้แค่ว่าอะไรก็ใส่ให้เห็นจริงๆอ่ะแต่มันก็ใส่ตลอดไม่ได้ใช่ป่ะล่ะแต่มันก็สุดท้ายโฆษณาก็ยังทำให้เห็นอยู่ดีว่ากินแล้วมันทำเสียงอ่ะใช่ป่ะแบบซ่ากินแล้วสดชื่นอ่ะใช้เสียงกระตุ้นแทน แต่เมื่อก่อนเขาใช้แบบนั้นเลยนะ ใส่ช็อตเข้าไปอ่ะมันเป็นเฟรมที่แบบตามองไม่เห็นแต่สมองอ่ะรับรู้ได้ทำให้เราอยากที่จะทำนั่นทำนี่คือเกิดภาวะโดปามีนเพื่อกระตุ้นทำให้อยากได้ reward นั้น นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้น พอเรากลับมาที่โซเชียลตอนนี้จะมี2แบบใช่ป่ะ สมัยเก่า โซเชียลสมัยเก่าต้องพูดคำนี้ก่อน โซเชียลสมัยเก่าก็คือคำว่าสมัยเก่าหมายว่าพวกคอนเทนต์ที่เราทำใน Facebook ในส่วนใหญ่ก็จะเป็น Facebook นะสมัยก่อน มี IG มี Twitter หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นรุ่นแบบเก่าๆที่มันแบบ ไม่จำกัดเวลา คอนเทนต์พวกเหล่านี้หรือแม้กระทั่งทำ เขาเรียกอะไรนะ long content ใช่ป่ะที่เราเรียก long content form พวกเนี้ย แล้วมันก็มีอย่างหนึ่งที่มันแตกต่างในระบบของแพลตฟอร์มคืออะไร การกดไลค์กด love กดแชร์ กด Follow คุณรู้ไหมนี่คือจุดเริ่มต้นของการสร้าง dopamine loop เพราะมนุษย์เราตามหลักของมัสโลพีระมิดของการมัสโลจิตวิทยา การได้รับการ respect หรือการยอมรับในตัวเอง การที่เรามี value ตัวเองมากขึ้น มันทำให้เรามีความสุขทำให้โดปามีนหลั่ง Facebook เอ่ยอะไรพวกนี้จึงสร้างระบบการไลค์การกดไลค์กดแชร์ Follow ในแพลตฟอร์มของเขา เพื่อให้เวลาที่เราสร้างคอนเทนต์อะไรขึ้นมาแล้วแต่แล้วมันมีคนกดไลค์เฮ้ย มันมีคนกด Follow เว้ยมีคนกดแชร์เยอะเลยเนี่ยคอนเทนต์เนี้ยเรามีความสุข เรามีความรู้สึกว่าในฐานะ creator แล้วมันกลายเป็นว่าเราเสพติด เห็นภาพไหมก่อนหน้าที่จะมี TikTok ก่อนหน้าที่มี Reel มี Shorts อ่ะ คนจะเสพติดกับเรื่องพวกนี้ใช่ป่ะฉันทำคอนเทนต์เนี่ยเขียนบทความเนี่ยโหคนกดไลค์เต็มเลย คนแชร์เพียบเลย คือการได้ยอมรับการยอมรับของตัวเอง นี่คือช็อตที่หนึ่งก่อน นี่คือ dopamine loop ทำให้เราอยากที่จะทำแบบคอนเทนต์แบบนั้นอีก มันก็เลยทำให้ใน Facebook อ่ะมันมีคนที่ขยันทำคอนเทนต์ไปเรื่อยๆ โพสต์อย่างเงี้ย มีคนตามมีคนกดไลค์โหยเฮ้ย พอกูแบบ พูดให้เห็นภาพนะ พิมพ์อะไรบ้าๆบอๆแม่งคนกดไลค์เพียบคนกดแชร์เพียบกูอยากทำอีก เพื่อตอบสนอง value ตัวเอง เรารู้สึกว่าเรามีค่า นั่นคือแบบเก่า แพลตฟอร์มสมัยเก่า ไม่ใช่ มันก็ยังทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่แต่ว่าคือมันก็จะเป็นแบบเริ่มล้าสมัยละ ตัวที่มาแรงก็คืออะไร TikTok ซึ่ง TikTok มาอยู่ๆก็โผล่ขึ้นมาใช่ไหม TikTok แล้วหลังจากนั้นก็เกิดกระแส ก็คืออะไร Facebook ก็ทำ IG ก็ทำใช่ป่ะที่เป็น short ๆอ่ะ YouTube นะทำเป็นแบบเขาเรียกอะไรนะ YouTube Short ใช่ป่ะ ของ Facebook ก็จะเป็น Reel ใช่ไหม REEL ใช่ป่ะ Reel แล้วก็มี IG ก็ทำใช่ป่ะ มันคือเพราะอะไรรู้ป่ะ มันมีงานวิจัย มันมีงานวิจัยว่า นอกเหนือจากการที่เราสร้างไลค์แชร์กดไลค์กดแชร์กด Follow การที่มีอะไรที่แบบแวบๆมันสร้างความสนใจให้กับเรา แล้วมันทำให้เรามีความรู้สึกอยากจะค้นหา มันเป็นงานวิจัยเลยนะ เขาเรียกว่า 7 วิ ไปพิมพ์แฮชแท็กใน TikTok ก็ได้ #7 second วินาที second s เติม s มันเป็นทฤษฎีเลยครับ ถ้าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่มันเป็นช็อตเนี่ยสั้นๆสั้นๆสั้นๆคุณจะมีความรู้สึกว่ามันดูไม่จบ ฟังดีๆนะ มันดูไม่จบ แล้วคุณอยากที่จะดูต่ออันนี้เป็นการล้อเล่นกับสมองเลย แล้วคุณจะพยายามหากด ตึ๊บสไลด์ไปสไลด์หา คุณเชื่อไหมการทำแบบนั้นเนี่ย การรู้สึกที่เราค้นหา เพิ่มอ่ะหาเพิ่มอ่ะมันทำให้โดปามีนหลั่งแล้วหลั่งไม่หยุดด้วยนะเพราะมันมีความรู้สึกว่าสนุกเปิดนิดเดียวเฮ้ยกูเจอไหมไม่เจอไปต่อเฮ้ยฟังฟังฟังไม่จบอ่ะมันฟังไม่จบมันมีความรู้สึกค้างคาแล้วมันเหมือนกับว่าฉันจะต้องหาให้เจอเพื่อจะทำให้ฉันมีความสุขปึ๊บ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  ทำให้เราเกิดภาวะโดปามีนเนี่ยมันเสพติดต่อเนื่อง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  ทำให้เราเกิดเข้าภาวะ dopamine loop ซึ่งหนักกว่าการกดไลค์กดแชร์ เพราะมันจะเกิดขึ้นตลอดเวลาจนกระทั่งสุดท้ายเราจะสังเกตว่าบางคนติด TikTok ทั้งวันแม้กระทั่งจะนอนก็ยังไถ TikTok อยู่เลย นี่คือสิ่งที่ ข้อเสียของวิทยาศาสตร์ที่ทำให้แบบเขาเรียกอะไร marketing science อะไร คือการล้อเล่นกับร่างกายเราแล้วเอามาเป็นผลประโยชน์ทางธุรกิจ มันทำให้เราเสพติด TikTok เหมือนครั้งหนึ่งผมเคยพูดเล่นบอกอะไรนะ ที่ไปสัมภาษณ์ Netflix ใช่ป่ะศัตรูที่อันตรายที่สุดก็คือการนอน Netflix ไม่อยากให้เรานอน เพราะถ้านอนคอนเทนต์เขาขายไม่ได้หนังเขาขายไม่ได้เขาไม่อยากให้คนนอน แต่เราต้องนอนใช่ป่ะแต่ TikTok ทำเหนือกว่านั้นผมไม่ต้องอยากไม่ต้องสน มึงจะนอนไม่นอนไม่รู้แต่มึงไถกันทุกวันอ่ะวุบป๊อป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 ทั้งวันเกิดภาวะ dopamine loop นี่คือ activity ที่ทำให้เกิด dopamine loop ด้วยการล้อเล่นกับสมองให้รู้สึกว่าอยากค้นหาอยากไปอีกอยากหาอีกอยากดูอีก แล้วสุดท้ายคุณติด TikTok งอมแงม พอคุณติดปุ๊บมันก็เลยทำให้แพลตฟอร์มอื่นอยากจะทำตามก็ทำกันเป็นแถวเลยครับเป็น short เป็น reel เห็นภาพยัง เพราะว่าคนที่พัฒนาแอป TikTok เป็นคนที่เข้าใจทฤษฎีตัวนี้ มันเลยทำให้เราติดงอมแงม เพราะถามว่าจะแก้ยังไงล่ะ กลับมาที่เรื่องเดิมครับปรับสมดุลโดปามีนเอาไปทำอย่างอื่นดูได้ไหม TikTok ดูได้นะ2ชั่วโมงชั่วโมงหนึ่ง fix เวลาเลยครับแต่ถ้าเกิดจะไม่ให้ดูเลยก็ได้นะแต่ว่า คืออย่างที่ผมบอกอ่ะ มันยากมากเลย TikTok นี่เป็นอะไรที่ยากจริงๆนะถ้าคนแต่คือแล้วแต่คนนะบางคนเขาไม่มา way นี้มันก็โอเคนะแต่บางคนมันมา way นี้คือติดเลยนะต้องแยกประเด็นอย่างบางคนบอกไอ้หมอบางคนก็ไม่ติดอย่างผมผมก็ไม่ติด TikTok แต่ผมอ่ะเป็นประเด็นที่แบบผมไม่ชอบอยู่แล้วอะไรสั้นๆ อันนี้คือโชคดีไปแต่อย่างบางคนอย่างยิ่งเด็กรุ่นใหม่เนี่ยเขาติดกับความเร็วอยู่แล้วปั๊บการที่ใช้ iPad เนี่ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บเห็นไหมแป๊บเดียวเปิดปุ๊บปุ๊บสไลด์หน้านู่นหน้านี้สิ่งเหล่านี้มันกระตุ้นโดปามีนแล้วเสพติดโดยอัตโนมัติอันนี้คืองานวิจัยทางวิทยาศาสตร์เลย แล้ว marketing ก็เอาเรื่องนี้มาทำแล้ว TikTok เข้าใจตรงนี้มากกว่าเลยทำเป็นลักษณะของ TikTok ที่มันไม่กี่วินาที ไม่กี่ทุกวันนี้เริ่มเป็นนาทีแล้วเมื่อก่อนมันแป๊บเดียวจริงๆเห็นได้ไหมครับ เราถูกล่อลวง ด้วยอะไรที่ เราก็คิดว่ามันไม่ได้มีอะไรแต่จริงๆเบื้องหลังของสิ่งเหล่านี้มันทำให้เกิดภาวะ dopamine loop กระตุ้นให้เกิดโดปามีนมากขึ้น กระตุ้นให้เราอยู่กับมันมากขึ้น นอกเหนือจากการกดไลค์กดแชร์ เห็นปะแพลตฟอร์มเมื่อก่อน Facebook มันจะมีแค่การกดไลค์กดแชร์ เพื่อตอบสนองความ respect value ของเรา แต่ TikTok ทำมากกว่านั้นคือทั้งการกดไลค์กดแชร์ เราดีใจ เราทำคอนเทนต์ได้ดีใจ และที่สำคัญคือสร้างการคงอยู่หรือ stay อยู่กับแอปของเขาโดยการทำคลิปสั้นๆ เพื่อให้โดปามีนหลั่ง แล้วก็เราก็จะอยู่แชร์แชร์แชร์กับมัน โหดนะครับ TikTok แล้ว Facebook ก็พยายามทำตามใช่ป่ะ Short Reel อะไรพวกนี้ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วมันการเราเล่นกับโดปามีนทั้งสิ้นเลยนะครับอ่ะโอเค นี่คือข้อมูลคร่าวๆ ไม่ลงข้อมูลทางเขาเรียกอะไรนะ ทางการแพทย์มากนัก เดี๋ยวมันจะไม่ใช่ มันจะผิด <laughs> อะไรนะ ผิดกลุ่มเป้าหมาย พวกเราไปลงทางการแพทย์เยอะคงไม่ดี นี่คือข้อมูลที่อยากให้เห็นภาพ ว่ามันเกิดการเล่นในเชิงของ digital marketing แบบนี้ เขามองเพียงแค่ประโยชน์ที่เขาจะได้จากการที่เราแช่อยู่ใน TikTok เขา ได้ค่าโฆษณาใช่ป่ะ ตัว TikTok ได้ค่าโฆษณา เพราะว่ามันก็จะมี ad ใช่ป่ะ มี ad อยู่ใน TikTok คนยิ่งอยู่ใน TikTok นานเท่าไหร่ ad ก็จะถูกมองมากขึ้นเท่านั้น ถูกเห็นมากขึ้นเท่านั้น ตัว TikTok ก็จะได้เงิน ไม่นับว่าช่วงหลังก็จะมีการให้คนทำคอนเทนต์ขึ้น สร้าง requirement ขึ้นมาเพื่อว่าถ้า requirement คุณได้ปุ๊บ คลิปของคุณก็จะมี ad แล้วก็จะแบ่งเงิน ad ให้ เห็นปะล่อด้วย <laughs> ล่อด้วยอันนี้สินจ้างอะไรก็แล้วแต่นะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นใช้คำว่าไม่ได้ห้าม แต่ใช้คำว่าปรับ balance ปรับ balance มันง่ายที่สุดเลยครับ อย่างกรณีของเด็กๆอย่างเงี้ย ผิดไหมที่เขาจะใช้มันไม่ผิดหรอกครับ เพราะมันเป็นโลกของเขา มันเป็น gen ของเขา แต่ทำไงครับ เรามีเวลาให้เขาอ่ะ TikTok 2 ชั่วโมงนะลูก หรืออะไรก็แล้วแต่หรือ everything หน้าจอ 2 ชั่วโมงนะลูก แล้วออกไปข้างนอก แล้วออกไปวาดรูป แล้วออกไปเล่านิทาน ดึงเขาให้ร่างกายเขาจดจำว่าไม่ใช่แค่ TikTok ไม่ใช่แค่ YouTube ที่มันทำให้เขามีความสุข มันยังมีธรรมชาติ มันมีการเล่นทราย มันมีการปั่นจักรยาน มีการเล่นกับคุณพ่อคุณแม่หรือญาติ มีการหมายถึงว่า everything ออกกำลังกาย เพื่อดึงตัวเขาเองด้วยออกมาจากจุดนั้น และทำให้สมองรับรู้ว่ามันมีอะไรมากกว่าตรงนั้นที่มันเกิดโดปามีน เวลาเราพูดเรื่องร่างกายมันจะพูดเรื่องสารเคมี แต่ถ้าเราพูดถึงร่างกายเราพูดถึงคำว่าลูกเรา ญาติเรา เราต้องพูดอย่างนี้ก็คือ activity ก็คือ activity ที่เราจะส่งให้เขาให้เขาได้อยู่กับความหลากหลาย ให้เขารับทราบว่ามันมีมากกว่าเรื่องของการนั่งอยู่จอการเล่นเกมนะลูก